ใจคุณต้อง global ก่อน ถ้าใจคุณปิดการเจรจาหรือการคุยหรือการนำแบรนด์ให้เป็น global อ่ะมันก็ปิด ผู้ผลิตทุกคนหรือผู้ประกอบการทุกคนก็คงไม่อยากจะให้ออกสินค้าไปแล้วก็มันตายในระยะเวลารวดเร็วทำยังไงให้มันโดดเด่นและเป็นตัวของเรา เราก็ต้องเลือกความเป็นไทยตะไคร้ใบเตย อัญชัน น้ำขิง เหมือนปลาเปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนที่ มันก็ทำให้เราโดดเด่น
ชาเขียวเป็นหนึ่งในเมนูเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมจากทั้งไทยและทั่วโลก วันนี้รายการ EXIM SME Plus Idol จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้ผลิตเครื่องดื่มสมุนไพรชงชื่อดัง ที่เริ่มต้นจากการผลิตชาเขียวใบหม่อน จนได้รับความนิยมทั้งในไทย และส่งออกมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก จุดเริ่มต้นของความสำเร็จจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ศุภชัย ชัยวัฒนเมธิน กรรมการผู้จัดการบริษัทชาเขียวจำกัด
อยากให้พี่ต้นเล่าถึงความเป็นมาจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจครับ
เรนองนะครับที่ทำมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบหก แล้ว เริ่มต้นจากคุณแม่ที่เป็นเภสัชกรแผนไทย ครอบครัวทำธุรกิจนี้ที่เกี่ยวกับสมุนไพรมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ครับ
นะครับช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเลยเราก็ได้มาเจอสินค้าตัวนี้เริ่มต้นจากการทำชาเขียวใบหม่อน หรือว่าชาใบหม่อน ญี่ปุ่นเองก็ซื้อจากชาวไร่เรานะครับเอาไปสกัดเป็นยาลดเบาหวานลดคอเลสเตอรอลนะครับเราก็รู้โอ้ ของเรานี่มันไม่ธรรมดานะแต่เราขายเฉพาะ raw mat อ่ะมันไม่ได้เราก็เลยมาพัฒนาเป็นเรื่องของชานะครับได้ชาใบหม่อนนี่แหละหรือชาเขียวใบหม่อนเนี่ยเป็น pioneer product เราเปลี่ยนคอนเซปต์เป็น taste the way you are สินค้าของเราเนี่ยนอกจากสุขภาพแล้วเนี่ยเรายังพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่กลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ Gen Y Gen Z นะครับซึ่งเขามีความเฉพาะตัวสูง เราก็จะพูดว่าเอ้ยสินค้าเรามีหลากหลายเนาะนะครับ Taste the way you are ชอบกินแบบไหนชอบทานแบบไหนรสชาติแบบไหนคุณก็เลือกเอาการสร้างรสชาติใหม่ๆที่เหมาะกับกลุ่มคนในแต่ละประเทศทุกประเทศมี taste profile taste อีกแล้ว taste the way you are ไงเราค่อนข้างที่จะแคร์ผู้บริโภคว่าเขาชอบแบบไหน
ทำไมถึงเลือกที่จะชูชาใบหม่อนครับ
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นสินค้าใหม่มากแล้วก็ในตลาดโลกไม่มีใครทำพอเราชูเข้าไปปั๊บเนี่ยเราก็ได้รับความสนใจสินค้ากลุ่มใบหม่อนหรือชามัลเบอรี่เนี่ยจะบอกว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้าง unique เพราะมันมีประโยชน์จริงมันมันลดน้ำตาลนะครับในเส้นเลือดคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ความดันเวลาเรานำเสนอตรงนี้เข้าไปเนี่ยทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้ใช้แล้วก็เกิดประโยชน์จริงแล้วมันก็ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยเด่นขึ้นมา
แล้ววันที่เราตัดสินใจก้าวเข้าสู่ตลาดโลก ตอนนั้นมีแนวคิดยังไงบ้างครับ
จริงๆสินค้ากลุ่มสมุนไพรไทยมันมีจุดเด่นมากในตลาดโลกคนไทยเองอาจจะมองสินค้าไทย ธรรมดาเหมือนปลาเปลี่ยนน้ำไปเปลี่ยนที่ มันก็ทำให้เราโดดเด่น ของดีเวลาเปลี่ยนที่มันก็จะมีความโดดเด่น
Product ของเรามีการพัฒนาใหม่ๆอยู่ตลอด เรามีแนวคิดอะไรบ้างในการทำครับ
ผู้ผลิตทุกคนหรือผู้ประกอบการทุกคนก็คงไม่อยากจะให้ออกสินค้าไปแล้วก็มันตายในระยะเวลารวดเร็วทำยังไงให้มันให้มันโดดเด่น และเป็นตัวของเรานะครับเราก็ต้องเลือกความเป็นไทย ปัจจุบันเราก็จะเน้นสินค้าที่เป็นไทยมากขึ้น เช่นตะไคร้ใบเตย อัญชัน หรือน้ำขิง น้ำขิงเนี่ยจริงๆมีทั่วโลกแต่น้ำขิงไทยก็โดดเด่น พอเราทำกันมากมาย economy of scale มันได้ มันทำให้สินค้าที่เป็นกลุ่มน้ำขิงอ่ะถูก dominant โดยความเป็นไทย ก็เป็นมิติหนึ่งของ soft power ต่อมาก็คือสินค้าจะต้องมี innovation จริงๆ ปัจจุบัน plant based อันนี้เป็นสินค้ารุ่นใหม่จริงๆเลย สิบ ปีที่แล้วไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ ในมุมของสินค้านะครับเราก็พัฒนาตรงนี้ไปเรื่อยๆ แต่เราต้องมีพื้นฐานความคิดก่อนว่าถ้าเราหยุดพัฒนาหรือว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับเราก็จะอยู่กับกับที่ตลอดไป
แล้วอย่างสินค้าของเราแต่ละอย่างอะถ้าพูดง่ายๆ ก็เป็นเหมือนสินค้า local แล้วเราปั้นยังไงให้กลายเป็น global brand ครับ
ใจคุณน่ะต้อง global ก่อน สมองหรือความคิดนะครับหรือ conceptual เนี่ยคุณต้องเป็น global ก่อน ถ้าใจคุณปิดพอใจเราปิดปั๊บ concept idea เราปิดการเจรจา หรือการคุย หรือการนำแบรนด์ให้เป็น global อ่ะมันก็ปิด
กุญแจที่ทำให้เราโลดแล่นในตลาดทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยจนประสบความสำเร็จมันคือ key ไหนครับ
เรามองบุคลากรของเราเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เราไม่สามารถที่จะทำงานเองได้ ต้องสร้างทีมงานบริหารให้กับทีมจนกระทั่งเขาเข้มแข็ง
อยากให้พี่ต้นฝากถึง เอส เอ็ม อี ที่อยากจะเริ่มต้นในการส่งออกครับ
อันแรกคืออยากจะให้ดูแลเรื่องของระบบ เวลาเราจะไปส่งออกเนี่ยเรากำลังพูดกับคนที่เขาเป็นสากล ไม่ว่าจะเป็นระบบการผลิตให้ลงทุนไปเถอะ มันจะย้อนกลับมา ข้อที่สองคือถ้าอยากจะส่งออกเนี่ยก็ต้องเข้าใจลูกค้า เราเข้าใจเขา เราก็จะสามารถทำการส่งออกได้ คุยกับเขาได้ไม่ยาก
EXIM Bank เข้ามา support แบรนด์ทำให้แบรนด์เติบโตในการส่งออกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณ EXIM Bank นะครับที่ที่สนับสนุนนะครับกิจการของของบริษัท ก็ทำให้ธุรกิจเราเติบโตนะครับแล้วก็มี Product โปรแกรมต่างๆ ที่ที่ใช้งานได้คล่องขึ้นนะครับมีนวัตกรรมทางการเงินต่างๆ ที่ที่มาสนับสนุนส่งเสริมทำให้เราตอบโจทย์กับลูกค้าที่อยู่ในต่างประเทศมากขึ้น
พี่ต้นมีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บ้างครับ
เตรียมตัวให้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับการทำบัญชีนะครับการทำสต็อก อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญให้กับธุรกิจของท่านก็ได้ Exim Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทยโดยไม่ทิ้งคนตัวเล็ก
EXIM Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทยโดยไม่ทิ้งคนตัวเล็ก สมุนไพรไทยมีคุณค่าพัฒนาด้วยแนวคิด Taste the way you are จนเติบโตเป็น global brand ถูกใจคนทุกรุ่นทุกวัยได้ ขอบคุณคนตัวเล็กอย่างพี่ต้น EXIM SME Plus Idol ที่มาปลุกความกล้าให้ เอส เอ็ม อี ไทยกล้าเติบโตในธุรกิจระดับโลก อี พี หน้าจะพาไปรู้จักกับ เอส เอ็ม อี Idol ท่านใดโปรดติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ